ก็วันนี้ผมจะพามาสอนวิธีการเพิ่ม frame rate เกมโดยที่ไม่ต้องซื้อการ์ดจอใหม่ ไม่ต้องเปลี่ยนคอมใหม่ใช้คอมตัวเดิมแต่ว่าอัพ frame rate เพิ่มขึ้นได้นะครับ เพราะว่าหลายๆคนเวลาเล่นเกมเนี่ยน่าจะประสบปัญหาอย่างนี้ครับ โอ้โห เฟรมต่ำจังเลยพี่ สามสิบห้า เฟรมแล้วดูดิภาพมันจะสะดุดสะดุดดูไม่ลื่นสักเท่าไหร่ใช่ไหมภาพมันดูแบบไม่ค่อยโอเค วันนี้ trick ในการสอนของผมขอแค่เงิน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท ซื้อโปรแกรมหนึ่งตัว มันจะเป็นยังไงไปดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT นะสำหรับวันนี้เนี่ยผมมีโปรแกรมหนึ่งนะครับ มันคือเจ้าตัว Lossless Scaling นะครับ ที่เขาบอกว่าสามารถเพิ่ม frame rate อัพ frame rate เพิ่มขึ้นได้อย่างตอนนี้ผมลองเล่นเกมอย่าง The Last of Us นะครับ มันอยู่แค่ประมาณ สามสิบห้า เฟรม เวลาที่เราเล่นจริงเนี่ย ภาพมันอาจจะดูไม่ smooth นะ ภาพมันจะดูแบบเนี่ยเวลาที่เราหันจอมันจะดูแบบไม่เนียน มันจะดูไม่ดีเลยนะครับ ผมมีอยู่หนึ่งโปรแกรมครับที่ผมอยากจะมาแนะนำกันนะครับ นั่นก็คือโปรแกรม Lossless Scaling ซึ่งโปรแกรม Lossless Scaling เนี่ยถ้าสมมติคุณอยากจะซื้อนะครับ อยากจะลองใช้งานเนี่ย มันจะมีอยู่ใน Steam นะครับ คุณแค่พิมพ์คำว่า Loss นะครับ นี่ L O S S คุณก็จะเจอเลยนะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้น ถูกมาก อ่า ซื้อ หนึ่ง ครั้งใช้งานที่ทุกเกมนะครับ ต่อให้เกมมี เอฟ เอส อาร์ ดี แอล เอส เอส หรือไม่มีการ์ดจอจะรุ่นเก่ารุ่นใหม่อะไรต่างๆ ได้หมด อย่างวันนี้ที่ผมลองมาทำการทดสอบอะครับ จะเป็นตัวการ์ดจอที่เป็น อาร์ เอ็กซ์ ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ที นะครับ การ์ดจอใบนี้ก็น่าจะประมาณ ห้าหก ปีแล้วมั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองใช้ตัวโปรแกรมตัวนี้ดูกันนะครับ อ่ะผมจะลองเปิดตัวโปรแกรม Lossless Scaling นะครับ เปิดมาปุ๊บ หน้าต่างเหมือนกับตัวโปรแกรมโกงเกมมากนะครับ ก็ปรับง่ายๆ มี Scaling Mode ตัวนี้ก็ตั้ง auto ไว้นะครับ Scaling Type อันนี้ผมจะตั้งเป็น off ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Frame Gen ตัวนี้แหละครับ อันนี้คือ Key ทีเด็ดเขาสามารถ Gen Frame ขึ้นมาได้นะครับ ก็จะมีปรับ แอล เอส เอฟ จี หนึ่งจุดหนึ่ง หรือว่า แอล เอส เอฟ จี สองจุดสาม ผมจะปรับเป็นเวอร์ชัน สองจุดสาม ไปเลย แล้วก็โหมดตรงนี้ อันนี้มีความสำคัญในการปรับแต่งนิดนึง เพราะว่าเขาจะมี สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ นะครับ จะใช้ยังไงเดี๋ยวอันนี้ผมจะพามาสอนนะ แล้วก็มีติ๊กโหมด performance ปรับ cursor clip ได้นะครับ เร่ง speed อ่า scale cursor ให้มันรวดเร็วมากยิ่งขึ้น หรือว่าซ่อน cursor อะไรนะ อันนี้คุณสามารถเซตได้นะครับ แล้วก็อยากจะให้พามาดูตรงนี้นิดนึง กดคำว่า setting มันจะมีการบอก hotkey นะครับ ตัวนี้ให้กด Ctrl Alternate S เพื่อเป็นการเปิดการใช้งานนะครับ ผมจะจำไว้ว่า Ctrl Alternate S นะครับ อ่ะ เราเปิดโปรแกรมตัวนี้ทิ้งไว้ด้านหลังของตัวเกมนะครับ แล้วเราเข้าเกมมาเล่นกันนะครับ ตอนนี้ผม setting ตัวโปรแกรมเอาไว้นะครับ เป็น สอง เอ็กซ์ แอล เอส เอฟ จี สองจุดสาม แล้วก็ Scaling Type Off อันนี้ Auto นะครับผมก็ลองดูกัน ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดเนี่ยลองดูตอนหัน โอ้โห ภาพดูแบบย่ำแย่ดูแบบแอบเวียนหัวนิดนึง เพราะว่า frame rate มันไม่ถึง หกสิบ เฟรมนะครับ ผมจะลองกด Ctrl Alternate S ครับ พอกดเสร็จปุ๊บ ภาพมันจะวับวับนิดนึง เฮ้ยพี่ทำไมผมใช้แล้ว frame rate มันลดละจาก สามสิบห้า สี่สิบ เฟรมเหลือ ยี่สิบห้า เฟรม ไม่ต้องตกใจ เพราะครั้งแรกที่ผมใช้ผมก็แอบตกใจอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าลองดูตรงนี้นะครับ มันจะมีตัวเลขเล็กๆครับ ยี่สิบสี่ทับสี่สิบเก้า ยี่สิบห้าทับสี่สิบเก้า หมายความว่าเฟรมของเกมตอนนี้มันอยู่ที่ ยี่สิบห้า เฟรม แต่ตัวโปรแกรม Lossless Scaling เนี่ยเขาอัพ frame rate นะครับกลายเป็น สี่สิบเก้า เฟรม เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูจริงๆ เฟรมตอนนี้คือ สี่สิบเก้า เฟรมนะครับ ภาพเวลาหันเนี่ยมันจะดูลื่นขึ้นดู smooth ขึ้น แต่มันก็มีข้อเสียถ้าสมมติคุณหันเร็วๆ ภาพมันจะดูเป็นวุ้นนิดๆนะครับ แต่ถ้าสมมติคุณแบบไม่ได้หันเร็วเวอร์เล่นใช้งานทั่วไปอ่ะ อันเนี้ยมันก็จะได้ความลื่นไหลมากกว่าตอนที่ไม่ได้เปิดตัว lossless scaling นะครับเนี่ยอันนี้ผมก็เดินหันไปป้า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 ประมาณนี้นะครับอ่ะผมจะลองปิดปุ๊บ frame rate กลับมา สามสิบหก แต่นะภาพมันจะดูสะดุด มันจะดูกึกกักกึกกักสะดุดสะดุดนะครับอ่ะผมจะลองเปิดใหม่ Ctrl S ปุ๊บ ภาพดูลื่น smooth มากยิ่งขึ้นนะครับมันเป็นการ gen เฟรมปลอมขึ้นมาเพื่อให้อ่าตัวเกมที่เรามองเห็นเนี่ยมันดูลื่นมากยิ่งขึ้นนะครับทีนี้หลายคนอาจจะมีคำถามสงสัยผมเห็นมันมี สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ คืออะไร ผมจะลองปรับเป็น สี่ เอ็กซ์ ให้ดูนะครับผมอ่ะแล้วลองกลับมาที่ตัวเกมนะครับ ผมจะลองปิดก่อน สามสิบหก เหมือนเดิม แล้วก็ลองเปิดใหม่ปั๊บ ก็ยัง slash หกสิบ จาก ห้าสิบ กว่าๆกลายเป็น slash หกสิบ ทีนี้ครับ พอ สี่ เอ็กซ์ ว้าว ภาพมันเป็นวุ้นเละเลย ทำไมเกิดอะไรขึ้น คืออย่างนี้ตัวโปรแกรม Lossless Scaling อ่ะเท่าที่ผมลองดูอ่ะ มันเหมือนจะ gen เฟรมขึ้นมาได้ประมาณที่ หกสิบ เฟรมเท่านั้นนะครับผม อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับในส่วนของตัวเกมแต่อย่างใดนะ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยผมเข้ามาให้ดู setting ก่อน เรามาลองดูใน Display นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็น สอง เค ใช่ไหม VSync เราไม่ได้เปิดนะครับ Frame Recap ตัวนี้เรา unframe ไว้อยู่แล้วนะ Frame Gen มันเปิดไม่ได้เพราะการ์ดจอมันไม่ได้รองรับนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกราฟิกนะครับ ตัวนี้เราตั้งเป็นค่า auto ไว้นะครับ มันก็จะได้อยู่ประมาณที่ หกสิบ เฟรม แต่พอเฟรมมันเกินมันเหมือนเกิดภาพมันขาด ดังนั้นเนี่ยให้ลองปรับดูว่าคุณปรับเป็น สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ อันไหนเจ๋งกว่ากัน อย่างอันเนี้ยผมลองแล้ว สอง เอ็กซ์ คือดู smooth ดูลื่นมากที่สุดนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เปิดใช้นะ สาม สอง หนึ่ง มันจะเปิดใช้งานปั๊บ เนี่ยลื่นที่สุดแล้วภาพไม่ดู warp นะครับ มันก็จะช่วย gen เฟรมขึ้นมาได้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับการ์ดจอคุณเป็นเท่าไหร่ เท่าที่ผมลองคำนวณดูคือง่ายๆเลย เฟรมคุณอยู่ที่เท่าไหร่ คุณอย่าให้มันคูณและเกิน หกสิบ เฟรม อ่ะลองคูณ สาม ดูนะครับผม scaling ปุ๊บ scale ตอนนี้กระตุก สามสิบสี่ เฟรมนะครับ อ่ะเปิดใช้ปั๊บ กลายเป็น slash ห้าสิบเก้า ภาพแอบวุ้นๆนิดนึงนะครับผม แต่ก็ดีกว่าตอนแรก มันเป็น frame gen ขึ้นมานะครับ ดีกว่าเราเล่นเกมไม่ได้ ผมใช้คำพูดนี้ดีกว่า เพราะบางคนคอมมันเก่ามากๆนะครับ การที่ gen เฟรมตัวนี้มันก็ทำให้แบบได้ดีมากยิ่งขึ้น ดูลื่น ดูเล่นได้ smooth อะไรต่างๆ มากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถามว่ามันแรงมันเหมือนกับเปลี่ยนการ์ดจอเลยไหม อันนี้บอกตรงว่าไม่นะครับ แล้วตัวโปรแกรมตัวนี้เนี่ยมันก็ยังมีการปรับได้อีกหลายอย่างนะครับ มี scaling type อีกนะครับผม อันนี้คุณอาจจะเลือก เอฟ เอส อาร์ ก็ได้ NVIDIA Image ก็ได้นะครับอ่ะผมจะลอง เอฟ เอส อาร์ ให้ดูแล้วกันนะครับ ปรับตั้งค่าเป็น เอฟ เอส อาร์ Optimize Version เปิดไว้นะครับ กดปุ๊บ Shift S ปาม เรียบร้อย หุยเป็น เอฟ เอส อาร์ แล้วรู้สึกลื่นขึ้นน่ะ รู้สึกดีขึ้นรู้สึกลื่นขึ้นเลยนะครับผมเอออันนี้ก็ลองดูอ่ะกดปิดนะครับแล้วมันก็จะมีตัวนี้ เลือกเป็น แอล เอส วัน ก็ได้นะครับ แอล เอส วัน ก็คือเหมือนกับของตัวโปรแกรมของเขาเองอ่าตัวค่าความคมชัดถ้าคุณไม่จำเป็นต้องการชัดขนาดนี้คุณปรับแค่หนึ่งก็พอนะครับผมอ่ะกด Ctrl N S ป้าบ เหมือนเดิมนะครับ slash ห้าหกอุ้ยอันนี้ลื่นสุดเลย เนี่ยคุณก็สามารถลองเล่นได้นะอันนี้ผมลองปรับเป็นตัว แอล เอส วัน ผมรู้สึกภาพมันดูดีที่สุดเท่าที่ผมลองมาแล้วนะครับแล้วก็กดเพิ่มในส่วนของตัวความคมอ่ะเป็นแค่หนึ่ง เนี่ยง่ายๆหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทถามว่ามันเทพเท่ากับการเปลี่ยนการ์ดจอเลยไหมไม่ครับการเปลี่ยนการ์ดจอได้เฟรมแท้ๆยังไงก็ดีกว่า frame gen แต่การเปลี่ยนการ์ดจอเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทเปลี่ยนไม่ได้แน่ๆคุณอาจจะต้องซื้อการ์ดจอใหม่ใบละ สี่พัน ห้าพัน บาทแต่ตัวนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทกับโปรแกรม Lossless Scaling ก็ไปลองใช้งานกันดูไปลองซื้อเล่นกันดูนะครับใน Steam มีวางขายอยู่วางจำหน่ายอยู่โปรแกรมไม่แพงแล้วก็มันทำให้คอมเครื่องเก่าเนี่ยมันสามารถกลับมาใช้งานเล่นเกมใหม่ๆได้อีกด้วยนะครับยิ่งการ์ดจอไม่รองรับ เอฟ เอส อาร์ ดี แอล เอส เอส ใช้โปรแกรมนี้เหมือนมี ดี แอล เอส เอส เหมือนมี เอฟ เอส อาร์ เหมือนมี Frame Gen ไปลองเล่นกันดูรอบหน้าผมจะมีโปรแกรมอะไรแปลกๆเจ๋งๆมารีวิวอีกเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับสวัสดีครับ